เราจะไปเที่ยวไอคอนสยามนะคะ ลงจาก บี ที เอส ที่สถานีสะพานตากสิน ลงมาข้างล่างเสร็จจะมีป้ายบอก เดี๋ยวเราไปตามป้ายเลยนะ เดี๋ยวไปขึ้นเรือที่จะพาเราไปไอคอนสยาม เนี่ยค่ะ ก็จะมีป้ายบอก เดี๋ยวเราก็ไปตามลูกศรเลย เราจะไปเที่ยวไอคอนสยามค่ะ เมื่อก่อนจะมีบริการของทางห้างบริการฟรีนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ฟรีแล้วนะคะ สิบบาทค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเอ่อตามป้ายประกาศนี้เลย ปรับให้เอกชนมาบริการนะคะ เพื่อคุณภาพที่ดีของการบริการนะคะเพราะว่าเราเชยจังเลยตั้งหลายเดือนแล้วเราเพิ่งมาเนี่ยค่ะ สิบบาทนะ ไม่ได้แพงจนเกินไป ท่าแต่ละท่าก็จะมีป้ายบอกไว้นะคะ ว่าช่องไหนช่องไหนค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเอเชียทีคนะคะ ในส่วนของเอเชียทีคยังฟรีอยู่นะคะ เราจะซื้อตั๋วสองใบค่ะ สองใบจ้ะ เราซื้อตั๋วมาขึ้นเรือข้ามฟากไปไอคอนสยามนะคะ ซื้อเข้ามาแล้วค่ะ คนละสิบบาท เมื่อก่อนฟรีเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อที่จะไปขึ้นเรือค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรอเรือ รอลงเรือไปไอคอนสยามนะคะ เราต่อแถวรอกันอยู่ ก็จะมีคนที่กลับมาจากไอคอนสยาม ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพอคนขึ้นหมดเราก็จะไปลงเรือแหละ เอเชียทีคยังฟรีอยู่นะคะ แต่ไอคอนสยามเขาให้เอกชนมาบริหารจัดการละ สิบบาท นี่นะคะ คนที่ขึ้นมานี่ก็คือมาจากกลับมาจากไอคอนสยามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมเดินไปลงเรือละ คิวยาวนิดนึงนะคะ แถวเดินแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปลงเรือค่ะจะถึงเรือแล้วนะคะ เราขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ บรรยากาศในเรือค่ะ อันนี้เป็นท่าที่เราลงมาเมื่อสักครู่ค่ะ อยู่ชายฝั่งนะคะ กำลังรอเรือออก เรือก็รอผู้โดยสารให้เต็มก่อน เรือเคลื่อนตัวออกจากท่าแล้วนะคะ กำลังมุ่งไอคอนสยามค่ะ ตรงนั้นมีคนให้อาหารปลาด้วย ปลาเยอะเลยค่ะ เป็นเขตอภัยทาน ชมวิวสวยๆไปด้วยกันนะคะ วิวสวยมากเลย แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ด้านหน้าเราเป็นเรือพ่วงนะคะ ยาวๆเลย โอ้คลื่นซัด โอ้ พอเรือเขาออกตัวได้เขาเร็วดีนะคะ นี่ดูเรือพ่วงเก๋ๆเลยค่ะ เรากำลังจะลอดใต้สะพานตากสินแล้วนะคะ มีคลื่นนะคะเนี่ย เรือเขาโต้คลื่นแบบวืบวืบวืบเลยค่ะ จุดมุ่งหมายเราอยู่ตรงนู้นค่ะ ไอคอนสยาม ถ่ายก็อยากถ่ายนะคะ กลัวกล้องตกน้ำก็กลัวค่ะ สวยมาก เพื่อนๆ เพื่อนๆดูลำนี้ เรือกำลังจะเทียบท่าแล้วค่ะ วนไปวนมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ถึงแล้วบรรยากาศผู้โดยสารกำลังจะ ลงเรือนะ ลงเรือหรือขึ้นเรือคะ ดีจังเลยค่ะ นานๆได้มาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ ถึงแล้วค่ะไอคอน ตรงนั้นก็คือคนที่รอจะลงเรือกลับไปที่ สะพานตากสินนะคะ กำลังจะเดินเข้าไอคอนค่ะ จากที่เราขึ้นเรือมานะคะ ถึงแล้วค่ะ ไอคอนสยาม มีโรงแรมไว้บริการด้วย ใครมีตังค์จ่ายเลยค่ะ อันนี้คือลาน ทำกิจกรรมหน้าไอคอนสยามนะคะ บรรยากาศลานน้ำพุหน้าไอคอนสยามนะคะ คนเยอะมาก มีเหมือนสตรีทฟู้ดเลยไหมอ่ะ เขาเขียนว่าไอคอน Coffee Fest หนึ่งถึงสิบ กันยานะคะ ตรงนี้ตรงนี้ ไอคอน Coffee Fest ใครเป็นคอกาแฟ เจอกัน พูดขึ้นมาแล้วก็หิวกาแฟเลยค่ะ ติมก็มี ชมบรรยากาศหน้าห้างไอคอนนะคะ อลังการมาก ทัวร์เยอะเลยค่ะ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน มาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่า ต่างชาติมาเที่ยวบ้านเมืองเราเยอะมาก เราต้องมาเที่ยวบ้านเมืองเรานะคะ ดูตึกดูตึก เคยดูนะคะ ราคาหลายพันอยู่นะคะ ห้องพักต่อคืน เรามาเที่ยวแล้วเรากลับไปพักที่บ้านเราแล้วกันนะคะ ดูบรรยากาศริมน้ำค่ะ แล้วเราลากันไปเลยนะ ไอคอนสยามค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกวันนะคะ